เฮ็ดแรงบ่ได้เด้พี่น้องมันสิอันนี้พี่น้องเอ้ย ตาสิโตนตาเสียดายลูกสวยๆ อั่นบ้านยายแป๋ม จั่งว่าเป็นตาบ่เอาอยากเอาหยังให้เด้พี่น้อง ยายไม่ได้ซื้อนะนี่บ่แม่นของซื้อเด้อพี่น้อง อืม จั่งว่าบ่อยากให้เอาหยังให้อยากกินหยังสิซื้อกินเอาดอก เอาให้แบบว่าเพิ่นบ่ได้เอาให้น้อยนะพี่น้องบ่แม่นแนวอื่นเดะ คันเอาให้ก็ยกมาเป็นลังจั่งซี้นะมันกินบ่ทัน บ้านยายแป๋มกินเทื่อเดียวแล้วก็บ่อยากเอ๊ยเออโง่แท้น้อยายแป๋มก็ดีแทนที่สิลอกจั่งซี้โลดนะพี่น้องนี่เห็นบ่ลอกจั่งซี้เลย เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องอา เออลอกเอาลอกเอาน่ะเห็นบ่ ลอกจั่งซี้ แน่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหล้วเพิ่นว่ามันบ่อึดมันบ่อยากพี่น้อง แพงซ้ำนะลูกเดี๋ยวนี้บ่ได้ถูกเดะพี่น้องอืม แต่ยังก็อั่นบ่มีผู้อยากกินช่วยกันอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว อืม พี่น้องอืม ซ้ำเบิดเอาโลดพี่น้อง เอ่อยายอุตส่าห์บอกสามีว่าเดี๋ยวสิแกะปอกให้กินนะก็ไปเปิดตู้เย็นปั๊บก็เอาบักเชอร์รี่เอามา <chuckles> เอาบักบัก บักบักทันฝรั่งอะนะพี่น้องพุทราฝรั่งอะนะมากินซะโอ๊ย ก็ว่าเป็นปานเจ้าของกินเก่งเดะคันกินแล้วก็สิกินให้เราบ่ล่ะจั่งซี้ ยายก็งงนะพี่น้องพี่น้องอืม อืม ยายสิเอายายสิแกะแล้วสิใส่ช่องฟรีซเฮ็ดเป็นคือไอติมนี่แม่นบ่พี่น้องเออคิดได้แล้วคิดออกแล้วคิดออกทำเหมือนไอศกรีมนี่พี่น้องแม่นบ่อืมแม่นๆๆๆนี่ นี่พี่น้อง ดูสวยไหมฉ่ำๆเลยนะคะเห็นไหม อืม ฉ่ำๆเลยค่ะพี่น้องมันเดี๋ยวๆยายวางก่อนอืมยายสิ สิแกะเบิดสี่ห้าลูกนี่แหละนี่เห็นไหมพี่น้องสวยนะนั่นน่ะเนี่ยเห็นบ่นั่นแต่ว่ามันอั่น จนว่าฉ่ำฉ่ำ นั่น อืมพี่น้องอืม ฉลาดปอกแล้ว ถ้ามันสุกสุกนี่มันสุกอีหลีเราก็ปอกแบบนี้พี่น้อง ยายนี่โอ้ ถ้ามันถ้ายังไอ้นี่อยู่นั่น อืมพี่น้อง สวยมากเลยนะลูกมันน่ะฉ่ำมากเลยนะเสียดายเสียดายพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเบิ่งแหน่ มันบ่ได้ขี้ร้ายเลยเดะนี่แต่ว่าขนาดช้ำแล้วเดะนี่ คันยายบ่บ่มานี่แฮ่งสิบ่มีผู้กินซ้ำเด้พี่น้องแฮ่งสิถิ้มไปเลย บ่เอามาปอกบ่เอาหยังกินเดะลูกเต้าก็ดีพี่น้องลูกยาย ลูกยายแป๋มน่ะเห็นบ่ คันอั่น เทิงแฟนนี่แต่ว่าแฟนแป๋มเพิ่นรู้จักเอามาล้างกินเองอยู่ดอกหวาแต่ลูกนี่บ่มีจ้ะ ลูกสาวลูกชายแบบบ่คิดอยากเลยล่ะว่าซั้นเถาะ เออ ลูกยิ่งลูกชายนี่บ่คิด โอ้ย บังคับให้กินเด้ อัน อัน อันใดรสหวานๆนี่ กินลูกก็ดี แปลกประหลาดอีหลีลูกก็ดี ลูกชายเพิ่นบ่กินกับกินแก๊บบ่กินของเล่นบ่กินเล่นบ่กินของขบเคี้ยวบ่กินจั่งซี้กินข้าวอิ่มแล้วก็แล้วจั่งซี้นะลูกชาย อืม เอ้ยพี่น้องเสียดายบ่มีแต่ลูกงามๆโอ้ยยายก็ถ่ายก็บ่เห็นเจ้าของเดะ กล้องไฟก็บ่เปิดทั้งเบิด ดูพี่น้องสวยไหมฉ่ำมากเลยนะนั่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง ฉ่ำว่าซั่นนี่สองลูกแล้วนะนี่ยาย ยายแกะแล้วสองลูกเดี๋ยวแกะเบิดเลยห้าลูก มันสิทิ่ม แกะแล้วยายสิเอาใส่ช่องฟรีซไว้คันบ่มีผู้กินเดะนี่ ใส่แล้วเอามากินเหมือนเราสิมากินคือไอติมนะพี่น้อง
係嘛？嗰個鐵斬鍋，
ฮะ
鐵斬鍋有冇搞嘢㗎？
อ้อเหยาอ่ะ
啊？
เหยา唔記得咗
熄咗火啦！
好อุ้ยฉ่ำมากเลย หวานว่าแม่น้ำผึ้งพี่น้อง อู้หวานมากโหถิ่มอ่ะ ว้า ตัวนี้หวานว่าซั่น พี่น้องเอ้ย มันแม่นดีจนว่ามันจนว่ามันฉ่ำออกมาข้างนอกพู้นเด้พี่น้องมันหวานอีหลีเดะเนี่ยน่ะ โอ้ยคิดฮอดพี่น้องคนไทยเด้พี่น้องอยากให้มากินนำพู้นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆลูกบักใหญ่ทั้งนั้นน่ะหวานฉ่ำมากเลยนะทุกคนจ้ะ แต่ยายก็สิแกะเบิดนั่นล่ะเพราะว่าคันบ่แกะก็บ่ได้ มันสิถิ้ม อืม ถิ้มแท้คันยายบ่แกะนี่เออคันมันนี่ปานนี้แล้ว ไม่บ่กินบ่กินยายโอ๊ยผมก็ดี นั่น เปิดเทิงแอร์เปิดเทิงพัดลมมันจั่งซี้ล่ะอา อายายก็โอ๊ยผมเออให้มันไปจั่งซี้ล่ะ บ่มีมือเฮ็ดดอก ซิดหลายคอสิหักอืม น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยงามอีหลี อู้ แต่ลูกนี้ถ้ามันบ่ได้สุกฉ่ำแบบนั้นเราก็ต้องมันก็ปอกมันก็ต้องปอกแบบนี้แหละเห็นบ่พี่น้อง อืมมันสิลอกบ่ได้นะ ถ้ามันสุกแบบฉ่ำๆเนี่ยมันก็คือยายนี่เห็นนี่ล่ะ แต่ยายบ่รู้ว่าลูกมันสิหวานบ่นะมันต้องหวานแหละ อืม มันก็สุกโพด อืม พี่น้องเอ๋ย หลายอยู่เดะผลไม้ ในตู้เย็นนี่ โอ๊ย เปิดก็บ่อยากเปิดพู้นเดะตู้เย็นของเต็ม เดี๋ยวสิให้เบิ่งอัน อัน อัน อันนี้เต็ม อันหนึ่ง อัน อันอยู่พู้นบ่มีหยังจักอย่าง อืม เดี๋ยวสิเปรียบเทียบตู้เย็นให้เบิ่ง อืม พี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลี อืม แต่ลูกนี้ไม่ค่อยฉ่ำ บ่ฉ่ำแต่ว่าสวย ก็สวยอยู่แต่คือสิกรอบตัวนี้พี่น้อง อืม อืม ตัวนี้พู้นน่ะพี่น้องเละจนปานนี้ กินได้บ่บ่รู้ ปอกมันก่อน กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ทิ้ง แต่ว่าแบบว่ามัน มันบ่แม่นเน่าเดะพี่น้อง แบบมันเบียดกันนะ แบบมัน มัน มัน มันทับกันน่ะนะ มันเลยเป็นจั่งซี้ อืม มันทับกัน โอ้ย พี่น้อง สวยมากเลย อืม โอ้ ช้ำมากเลยพี่น้อง มัน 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 มันเบียดกัน อืม เดี๋ยวยายสิชิมมันก่อนเด้อ มันเสียบ่ เดี๋ยวชิมมันก่อน อันงามงามหั้นคือบ่กินนั่นสิว่าเนาะ นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ฮะ อืม เดี๋ยว ยายสิชิมตัวนี้ล่ะ เออ อืม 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 พี่น้อง อืม เอาแนมหา พี่น้องไปเลยค่ะ มา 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 มายาย เมื่อกี้ยายตัดไปนิดหนึ่งตัดกิน อืม อืม หวานมาก อืม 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 พี่น้อง อืม อืม อยากให้เบิ่งเด้พี่น้อง สวยมาก อืม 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 ยายแกะแล้ว แกะกิน อืม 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 พี่น้อง อืม ฉ่ำมากเลย ยายอิ่มแล้ว ปกติคันลูกนี่มันบ่ซ้ำแรงยายก็บ่กินเดะ แต่ว่าเอาไว้ แฟน แฟนยายแป๋มกับลูกคือสิบ่กิน ยายก็เลยกินเองลูกที่มันบ่สวย นี่สวยมากเลย ไผน้อสิกินนี่พี่น้อง มาเด้อ อืม ไปละจ้า กินบ่ไหวแล้ว ยายบ่เอาแล้ว ยายกินลูกเดียวนี่ก็สุดยอดแล้ว บ๊ายบาย ดูเป็นตาสิโตนพี่น้อง เอามาฮอดเพิ่นน่ะ จนว่าอันนี้เบิดลูกใหญ่ๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะเห็นบ่สิเสียถิ้มซื่อๆ โอ้ย พี่น้อง เออ เห็นบ่ลูกนี่จนว่าพุ่นน่ะพี่น้อง บ้านยายแป๋มเป็นตาหน่ายอีหลีแต่ยายแป๋มสิมาแกะแล้วสิมาบังคับให้เขาเจ้ากินพี่น้อง สิมาบังคับกันกินเดะนี่ เบิ่งแหน่ อืม บ่เฮ็ดพู้น เราสิแกะหมากอันเพิ่นก็ไปเอาบักพู้นเดะ ไปเอากล่องหมากอันอื่นมาแกะ <laughs> เป็นตาหน่ายบ่พี่น้องบ้านยายแป๋ม พู้นน่ะเพิ่นไปเอาหมากอิหยังหมากองุ่น ไปเอาหมากเชอรี่ ไปเอาหมากอัน อิหยังเกาะ อัน อันบักทันจั่งซี้นะมากินพี่น้อง อืม